เพิ่นทุกคนเลย สับแก่เพิ่นจัดการเราได้ตีแต่ตีแต่คนมีหาได้มาเฮ้อเพิ่น นกปลิวสี่โตสี่แต้มทุกคนนะ งามเฮ็ดได้เลยกินนี่นะ
ผักหลุน
ฝักหล่นเพิ่นว่า หล่นเสือน้ำน้อยๆเนาะจามจีกินเนาะ โอ้คือมันโน่เลยทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมทางผู้เก่าและก็ผู้ใหม่และก็ ทางฝั่งไทยฝั่งลาว คลิปวิดีโอนี้ก็บาวสุพรรณสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลย เข้าป่าหาสอยนกสอยหนูเลยทุกคนรอบนี้ได้ เอาสิโชคสิมานี่เลยก็ติดตามด้วยทุกคนด้วย หาเต้าเอาทุกคนเลย แถวแคมป่าแถวแคมบ้านเขานี่แหละ ไปทุกคนไปลุยไปกันไป วันนี้ก็สายได้แล้วทุกคน ประมาณ อาณา เก้าโมงกว่าๆแล้วได้ เดี๋ยวเขาสิไปหาต่อนกก่อน หลักๆก็คือนกคอบนะ หรือนกปลาลิวนั่นแหละ ค่อนข้างที่จะหกเลยทุกคน เอาไปเจอนกกระปีดแล้วพอแห้ง เดี๋ยวลองเบิ่งแทนดูก่อน ใส่ เอ พี สาม มาเลย ค่อนข้างที่จะหกหน่อยนึง หกก็เป็นทาง ถือว่าเป็นทางเข้ามาอยู่ เป็นทางแล้วก็เป็นอุ่ม โอเคนกอดเข้ามาทุกคนเลย สอยถือตับ นกปลิวเข้ามาสองตัว สอยเห็นแต่คนทุกคนมันรอด เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไปหาต่อวันใหม่ก่อน ถือว่ามีหมานบ่อนนี่ ย้ายเอาไปต่อวันใหม่ก่อนทุกคน ไปย้ายไปตาม ปลาเล่านี่แหละ หาต่อวันใหม่ก่อนแถวปลาเล่านี่นะทุกคนนกหลายอยู่ โอ้แซ่บอยู่ เดี๋ยวไปหาต่อก่อนทุกคน ไปย้ายไปเลย ปกติเขาก็ไม่เคยไปแถวๆนี้นะทุกคน แต่ก็ คิดว่าได้ยินเสียงรถอยู่นะแถวทางพวก คิดว่าคือสิมีลมเนาะ แนวเลิกก็เลาะไปตามทางนี่แหละทางเก่าทาง นะ แถวนี้แหละ ก็แถวเล่านี่ก็เห็นห้อยคน หาเห็ดอยู่ไร เห็นอยู่ห้อยคนหาเห็ด อุ้มหลายดิ ปลาเล่าแถวนี้แหละ มีปลาเล่าอยู่แถวนี้ ปลาเล่าแถวนี้แหละทุกคน มันจะเป็นอุ่ม น้ำกระดกกระเทวเนี่ย ตัวทุกคน สอยจักเทเลบาท เป็นสาวบาทกูไปจัก หมดทื่อทุกคนเลย ได้แต่ตัวเดียวนี่ นั่น โอ้ยตั้งมีมานทุกคนเลย เอาเก็บเอาแล้วก็สิได้รอหาต่ออีกคนทุกคน ยังมียอมนะ จักเป็นอะไรทุกคนเลย ต่อก็มีเฮาแล้วบัดนี้นะ ตอนของเฮานะซอยเลิกกับบ่ทื่อ เอาเป็นเลิก ก็ก็จนยอม ปกติเขาก็ไม่ได้พลาดถึงขนาดนี้นะ ระดับเศร้าบาทมีทื่อนะ มันเป็นเพื่อ เดี๋ยวเลาะไปก่อน เลาะไปแถวเรานี่แหละ ลองเบิ่ง เลาะไปเรื่อยแล้วก็อ้อเลยนะ ยอมแล้วลอง ให้ตัวเดียวเท่านั้นลด เอาลองเบิ่งต่อไป มันที่เฮาอีบอกเลยว่าสิสิมานที่ตรง ติดตามดูกันนะทุกคนเด้อ เทปเรานี่นกจะลาย ไปลองเบิ่ง ปลาเราอ่อนทุกคนเลย นกพลีค่อนข้างที่จะลายเลย ปลาเราอ่อนแบบนี้ หอยคนก็ลายเลยหอยคนก็ก็จะมาหาเห็ดโปะ ส่วนค่อยก็หาเห็ดโปะไม่ได้เลยเลยเรา โอ้นกเข้ามาสองตัวทุกคน สอยลงแล้วตัวหนึ่ง ลงแล้วตัวหนึ่ง เด้ ได้แล้วทุกคน เอามาแล้ว ขออนุญาตเก็บแต้มนะทุกคนนะแต้มที่สองพอดีฝนจะตกทุกคนฟ้าดังฮืออยู่ พาย่างเอาไปเสื้อรถก่อน ได้สองแต้มก็ดีกว่าฝนตกห่ำได้ เดี๋ยวมื้อหน้ามาแก้มือใหม่ มื้อนี้ฝนตกห่ำเลย ต้องตกมียักษ์ฝนแดดออกอยู่ได้ฟ้าดังแห้งเลย ติดตามไปด้วยกันทุกคน ฝนเช้าโหค่อยผมนี่ มีแต่หอยคนคน ก็จะตกฟ้า เอ้ามีแต่ซ้ำนี้เสียก่อนทุกคน เพราะว่าฝนฝนก็จะตกละ จะน่าฝนทำโหทุกคน จะกลับออกไปก่อน มีรอดอะไรทุกคนเลย มืดฝนมาแล้วฟ้ากระดังแซวอยู่ เดี๋ยวไปเอา เอ พี สาม แล้วก็สิไปเก็บเบิ้งนกก่อนทุกคน สอยบางยานะแต้มนึงตกแล้วเนาะ มาดักมาตลอด เอา เอ พี สามก่อน เดี๋ยวไปเก็บนกก่อนทุกคน นี่ทุกคน มาแล้วมาแล้ว เต็มที่สามเดี๋ยวย่างเอาไปเช็ดนกตัวนี้เลยก็จะกลับเอาเลย สี่แต้มทุกคน เอินทุกคนเลย สับแก่เพิ่นจัดการเราได้ตีตีตีคนมีหาได้มาเฮ้อเพิ่น นกปลิวสี่โตสี่แต้มทุกคนนะ งามเฮ็ดได้เลยกินนี่นะ
ผักตุ๋น
ฝักหล่นเพิ่นว่า หล่นเสือน้ำน้อยๆเนาะจามจีกินเนาะ โอ้คือมันโน่เลยทุกคน นี่สุแก่เพิ่นจัดการเลย ทุกคนแล้วเรียบร้อยแล้ว ใส่แล้วนี้
ยัง ใส่ตัวเดียว
เป็นเจ้าแก่ก่อนเพื่อเพิ่น นึ่งข้าวบ่ น้อยใช่ปะ
อืมโคตรแล้วก็
นี่ก็ออกนึ่งข้าวเลย
โอ้หลายเติบ
มือแรงก็
ในเราเขา
มีพ่อป่ะ
เออลูกกินมาแล้วยังจะเช้า จักเข้า
นี่เขามีเยอะอีก
นั่นอีกนั่น ไปโมง
สิบสองโมง มีเป็นตาหนึ่งนะ ดินเคยมุกเรือมันนอน ดินน้องมุกเรือมันนอนยากแล้ว
มันมานอนเลยแหละ
ที่กู นอนไว้ เอาไว้ ใส่เกลือป่ะ ใส่เกลือมาใส่เกลือมา
พี่เกิดพี่ มีแต่สามโด่งพระมีดำจักเขาไปทิ้งใช่ไหมลูก
จู หนึ่ง
หนาวหัวใจ เออหนาวหัวนี่
มีถึงมือแต่แค่พอเฮ็ดเฮ็ดกินเฮ็ดได้เจ็บมือไป มา นี่ทุกคน ใส่ได้ประมาณนี้ เพื่อความนุ่ม เอา โอ้ไฟก็ลุกพอดีไป มันจะเฮ็ดทุกคน กึบ
ตะโกนตะโก บ่หมอน
หืม
บ่หมอน
บะหมอน บะหมอนที่รถมาปะ
รถจักร ตะโกนตะโกเขาเนี่ยวันมาลินแล้วก็ซื้อรถตาลให้เฮามาให้ มันก็เซี่ยวเซี่ยว
โอ้โคตรแล้วทุกคนพักเลยพักเลย ว้า โคนกปลิวสี่ตัวก็ได้ลาบเนี่ยโอ้ย เหมือนเทิน ใส่น้ำคามฟดแล้วก็ซีมมึงรสชาติทุกคนหมดแล้วทุกคนซีมมึงแล้วนะ
กินแล้ว
ข้าวบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เออ
ตักใส่เลย ผมมาผมมา
งอลูดบน
นี่เราจะรู้
ว้าว
โอเคโอเคโอเค อือหือ อือหือ เรียบร้อยเรียบร้อย อาหารการอยู่กันกินพร้อมแล้วเอาก่อนล่ะ แซ่บเนาะ
หิวข้าว
กินข้าวบ่ นี่โคนกกับแกงเฮ็ดบดทุกคน เท่านี้ข้าวเท่านะ
เนี่ยจิ
เออ หนึ่งข้าวมีหลายทุกคนในวันนี้นะ มามากินข้าวกินน้ำน้ำกันทุกคน แซ่บๆน้ำกันคอยเลยกับครอบครัว กินหมดซ้ำนี่ครับ
เป็นยังก็ไม่ทำไม่เอาไปจุ่มก็
โอ้เราเรากินหมด
ต้องเอาเลยเถอะ
อืม เห็ดตาบคน
ให้บด
ถือว่าผ่านการหาอยู่หากินของค่อยก็ถือว่าหมานอยู่ได้ทุกคนเลย ในฮันก็ได้ นกปลิวอยู่สี่ตัวสี่แต้มมาม่าแล้วก็สแกวโคทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำก็ถือว่าอิ่มไปเที่ยมห้อยเลย ก็คลิปนี้ก็สิได้ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อน ขอขอบคุณพบเจอใน เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับชมวิดีโอนี้แต่ต้นจนจบคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่